สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Cups 9 เหรียญ 10 ไม้ 4 เหรียญ 2 ไม้ 9 ดาบ Eight of Swords Page of Cups The Moon และ 2 ดาบนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้นะ ไพ่พลังงานของคุณคือ Queen of Cup นะคะ Queen of Cup เข้ามานะ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่ชอบดูแลเอาใจใส่เทคแคร์คนรักนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับยอมอะถ้าได้รักใครแล้วคุณจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์สามารถดำรงอยู่ได้นะ แล้วก็เพื่อให้เขาสบายใจที่สุดเพื่อให้เขาแบบ รักคุณหรือว่าเพื่อให้เขาได้เห็นความสำคัญของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟยอมหมดใจนะ ในช่วงนี้ในเวลานี้ตัวคุณเองคิดว่าตัวคุณเองเนี่ย เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างมาจนเหนื่อยมากพอแล้วอะค่ะ เพราะว่าพลังงานของ9เหรียญเข้ามา10ดาบขอโทษนะคะ10ไม้เข้ามานะ บอกเลยว่า ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหลือเกินนะ เหมือนคุณทุ่มเททุกอย่างทั้งเวลาทั้งแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเห็นความสำคัญของคุณ เพื่อที่จะให้เขากลับมาชัดเจนกลับมาจริงจังกับความสัมพันธ์นะ เหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเหน็ดเหนื่อยกับการปรับตัวนะคะ คุณเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาอะเหมือนเป็นฝ่ายที่จะตามเขาวิ่งตามเขานะ แล้วมันทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกอยากถอดใจนะคะ สี่เหรียญนะ ในพลังงานของชาวธาตุไฟในบางคนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกลับมาเริ่มกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะ หลังจากที่ไปทุ่มเทเวลาให้กับคนอื่นนะ เหมือนกับคุณเห็นค่าของตัวเองมากขึ้น รักตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะเหน็ดเหนื่อยมากเกินไปแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หรืออีกในนึงนะคะไพ่พลังงานของสี่เหรียญอาจจะเป็นไปได้นะว่าในบางความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะ คุณรู้สึกหวงแหนคนรักมากในช่วงนี้หวงแหนเป็นพิเศษ รู้สึกหึงรู้สึกหวงเขานะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าแบบ ไม่ค่อยได้เจอกัน เหมือนมันอึมครึมไม่ชัดเจนอะแล้วมันทำให้มีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นนะ พลังงานสองไม้เข้ามานะคะ เขาจะเป็นคนไกลจากคุณ เขาจะเป็นความรักที่ต้องเหมือนกับ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ โดยที่ว่าความที่คุณกับเขาไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะเป็นเพราะระยะทางอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ไกลกันต้องมีการเดินทางมาหากันนะ แล้วเหมือนกับเขาอาจจะไม่ค่อย มาพบมาเจอคุณ มันเลยทำให้คุณเครียดทำให้คุณกังวลใจนะคะ ในช่วงนี้นะ เก้าดาบเข้ามานะ คุณเครียดคุณกังวลใจอยู่นะคะ คุณพยายามที่จะตกตะกอนความคิดตัวเอง คุณพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้แบบ ตัวเองได้ปล่อยวางอะหรือว่าเพื่อให้ตัวเองได้คิดได้ว่าจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และอีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับช่วงเวลาเนี้ยงานก็เยอะงานเข้านะ แล้วมาบวกกับเรื่องความรักที่มันไม่ค่อย happy ending อะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดพอสมควรเลยนะ Eight of Swords เข้ามานะคะ ยังไงแล้วให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงกันระหว่างคุณกับเขากับคนรักนะ เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งบางทีคุณทวงถามความชัดเจนจากเขาอะค่ะ แล้วมันทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้ บางครั้งบางทีเขาอาจจะแบบ ไม่อยากคุยเรื่องนี้ไม่อยากพูดเรื่องนี้อยากคบเราไปแบบยาวๆ อยากคบคุณไปแบบ ไร้จุดหมาย เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่ได้ฟันธงเขายังไม่ได้เลือก มันก็จะทำให้เกิดปัญหากันได้ยังไงเราก็ขอให้ระมัดระวังเรื่อง การใช้คำพูดการคุยกันนะคะ ที่จะเกิดปัญหากันได้นะ Page of Cups เข้ามานะ ยังไงแล้วเขามีนิสัยที่แบบ สดใสสุภาพกินง่ายอยู่ง่ายมองโลกในแง่ดีเป็นคนมีน้ำใจนะคะ ใครอยู่ใกล้เขาก็จะรู้สึกหวั่นไหวนะ เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ ความ friendly ความมีเสน่ห์ของเขาความเรียบง่ายของเขานะคะ มันก็เลยทำให้มีคนเข้าหาเขาเยอะนะ บางครั้งบางทีความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่มันหวาดระแวงด้วย เพราะว่า ตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์ตัวเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันตกอยู่ในสภาวะที่ แบบ ต้องการความชัดเจนจากคนรักอะแต่ไม่สามารถที่จะไปร้องขอได้ ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ ด้วยพลังงานของสองดาบเดอะมูนขึ้นมานะ ความเครียดความกังวลใจอยู่กับคุณนะคะ บางครั้งบางทีมันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเก็บมาคิดเก็บมาเครียดคนเดียว แล้วมันทำให้มันเหมือนหมดความสุขไปอะแทนที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจะ happy ending กับชีวิต กับการใช้ชีวิตก็กลับกลายเป็นว่าต้องมานั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องที่คุณ บางครั้งบางทีไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะแต่พอวัน รับรู้อะไรมาได้ยินอะไรมา แล้วมันทำให้เครียด มันทำให้คิดหนักคิดมาก ด้วยพลังงานของชาวธาตุไฟแล้วเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิด กังวลใจเป็นคนขี้กังวลใจอยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับเลยทีเดียวนะในช่วงเวลานี้ สองดาบเข้ามาบอกเลยว่าคุณอยากยุติความสัมพันธ์ ลึกๆแล้วคุณเหนื่อยอ่ะ คุณรู้สึกคุณเหนื่อยมากเกินไปแล้ว คุณอยากยุติความสัมพันธ์ คุณไม่อยากไปต่อนะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากเขาได้จริงๆ ยังลังเล ยังคงชั่งใจ ยังคงแบบ ยังคิดอยู่อะค่ะ วนไปเวียนมา จะไปต่อ จะอยู่ต่อ จะไป move on ออกไป หรือว่ายังไงมันยังไปไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้เลยเนาะ มันก็เลยเครียดอยู่นะคะในช่วงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของเขาบ้างนะ ว่าในตอนนี้นาทีนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment บอกเลยว่าคุณกับเขาน่าจะตัดกันขาดยากนะ เพราะพลังงานของ Judgment ขึ้นมานะคะ คุณถูกพิพากษาจากเบื้องบนแล้วคุณถูกตัดสินแล้วนะว่าคุณกับเขาต้องมาชดใช้กรรมร่วมกัน มาชดใช้ มาร่วมใช้บุญ มาร่วมใช้กรรมร่วมกันในชาตินี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ Nine of Pentacles ยังไงแล้วนะคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะ Queen of Wands แต่เขาแค่เลือกที่จะทำงานนะในช่วงนี้เหมือนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานน่ะ เหมือนมองข้ามคุณไปในช่วงนี้ แล้วมันอาจจะเป็นช่วงที่เขามีงานเข้างานเยอะนะคะ เลยทำให้เขาแบบ เอาใจเอาตัวไปผูกติดกับการทำงานนะ จนไม่มีเวลาให้คุณนะคะ สี่ดาบเขาก็มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดเหมือนกันนะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอ่ะ ถ้าสี่ดาบเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่เขาก็คิดเรื่องทบทวนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะ เหมือนบางครั้งบางทีอะค่ะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในสิ่งที่ไม่เข้าใจกันน่ะ แล้วต่างฝ่ายต่างคิดไปเอง แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันตึงเครียดนะ The Devil ยังไงแล้วเขายังหลงไหลในเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ เขามองเป็นคุณมามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มองว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกันนะ เพราะว่ายังไงแล้วเขาก็ยังคงคิดถึงคุณ ยังคงต้องการคุณอยู่นะคะ The Devil เข้ามานะ The Magician เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และอีกนัยหนึ่งเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคน friendly เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะ มันก็เลยทำให้มีเพื่อนเยอะ มีคนเข้าหาเยอะ บางครั้งบางทีแล้ว ในจุดนี้ก็อาจจะทำให้เขาไม่มีเวลาให้คุณนะคะ สามเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ที่มองว่าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักในสายงาน อาจจะเป็นการติดต่อกันในเรื่องการงานก็ได้นะคะ ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันได้ปฏิสัมพันธ์กันนะ สามเหรียญก็ยังหมายถึงว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะ มีเกณฑ์ที่จะ เหมือนเขาก็เริ่มคิดถึงเรื่องการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวแล้วนะคะ เขาเริ่มคิดถึงความมั่นคงในชีวิตรักแล้วนะ 7เหรียญนะคะ อย่างที่บอกเลยในช่วงนี้สัมพันธ์กับ4ดาบนะ เขาพยายามที่จะทบทวนไตร่ตรองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ว่าที่ผ่านมานะ คุณกับเขาคบกันแบบไหน คุณกับเขาคบกันยังไง หรือว่าจะไปต่อ หรือว่าจะพอแค่นี้ เหมือนเขาทบทวนอยู่ว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหน จะไปต่อกันได้จริงๆไหมนะ สเตรงนะคะ ยังไงแล้วเขายังต้องการคุณ เขาต้องการมีคุณ เขาต้องการอยู่ใกล้ๆคุณอยู่นะ เพราะเขารู้สึกว่าไม่มีใครเหมือนคุณ ไม่มีใครดีเท่าคุณ ไม่มีใครที่เหมือนจะถูกใจเขาเท่ากับคุณนะ The Star เขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาประคับประคองความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ เขาจะกลับมาขอเคลียร์ใจขอคืนดีกับคุณนะ และอีกนัยหนึ่งเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ พลังงานของเขานะจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกร ชาวราศีกุมนะ ด้วยพลังงานของ The Star ขึ้นมานะคะ มองว่ายังไงแล้วนะ เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะคะ เขาจะกลับเข้ามาขอเริ่มต้นใหม่ เขาจะกลับเข้ามาแบบพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ให้ความสัมพันธ์ที่จาก อึมครึมไม่ชัดเจนน่ะ มันชัดเจนขึ้นดีขึ้นนะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟมีโอกาสสูงนะ ที่คนรักจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ ที่เขาห่างๆหายๆไป ที่เขาเงียบหายไปนะคะ เขาก็กลับไปทบทวนตัวเองอยู่นะ เขากลับไปทบทวนว่าเขากับคุณสามารถที่จะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหน และยังไงแล้วนะคะ อย่างที่ Mika บอกนะ Judgment เข้ามานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้นำพาให้คุณทั้งคู่มาเจอกันนะ เพื่อจะได้ชดใช้ บุญกรรมร่วมกันในชาตินี้นะคะ บอกเลยว่ายังไม่สามารถที่จะตัดขาดกันจากกันได้ง่ายๆนะ แล้วด้วยพลังงานของเขาในตอนนี้ เขาเคลียร์ตัวเองเขาคิดแล้วนะคะ ว่าเขาจะกลับมา เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ กลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ ถามว่าในตอนนี้เขาก็เหมือนทบทวนตัวเองอะค่ะ อย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะ เขาทบทวนตัวเองว่า เขาจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับสามารถที่จะ สร้าง ให้ความรักความสัมพันธ์มันมั่นคงอะเหมือนกับเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนเปิดเผยได้ไหมนะ เหมือนเขาทบทวนอยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าด้วยพลังงานของ Strength กับ The Star เข้ามา The Devil เข้ามานะ มองแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เหมือนเขาก็ไปเจอใครมาค่ะ แต่มันไม่เท่ากับคุณ ความสัมพันธ์ความรักความรู้สึกไม่เท่ากับคุณนะ ยังไงแล้วเขายังพร้อมที่จะกลับมา เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมกับคุณนะ เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะสำหรับแถวธาตุไฟนะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะ Mika ก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ได้เคลียร์ใจกันนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันกลับมาชัดเจน แล้วก็ happy ending อีกครั้งหนึ่งนะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ